สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวความคิดเนาะ การที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จได้ หนึ่งสิ่งที่เราต้องเริ่มต้นมันก็คือเรื่องของแนวคิดค่ะ หรือบ้านๆหรือเราได้ยินกันทั่วไปเลยที่เขาเรียกว่า mindset นะคะ mindset คือกระบวนการความคิด ที่คนสำเร็จส่วนใหญ่นั้นเขาทำและเขาคิด คนจะประสบความสำเร็จได้ต้องสำเร็จตั้งแต่แนวคิดก่อน แนวคิดยังไม่สำเร็จนะการไปต่อมันก็ยากแล้ว เช่น แนวคิดว่าฉันจะสำเร็จในธุรกิจนั้นได้ ฉันจะรวยได้ มันเริ่มต้นจากแนวคิดก่อน มีความกล่าวบอกว่าแนวคิดของคนน่ะนะคะ มีอยู่2อย่างคือ Fix Mindset นะหรือแนวคิดที่เป็น Fix นะ Fix Mindset ก็คือนะคะ เป็นคนที่แบบอุ้ยฉันอายุเยอะแล้ว ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันแก่แล้ว <laughs> ทำไม่ได้หรอก หรือแม้กระทั่งอะไรนะคะ ก็ฉันไม่มีประสบการณ์ ฉันไม่มีความรู้ ไม่ใช่เวลาของฉัน คนทำกันเยอะแล้ว สินค้าแบบนี้คนทำกันเยอะแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นการที่เราบ่มเรื่องของ Fix Mindset นะคะ คือการแบบ คิดแนวคิดแบบเดิมๆให้กับตัวเราเอง เราเรียกว่า Fix Mindset คือแบบเปลี่ยนไม่ได้ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนี้ แต่มันเกิดจากการที่เราไปบอกจิตนะจิตของเรามาบอกใต้สำนึกของเรานี่แหละ หรือบอก mindset เราเป็นการผูก mindset ที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง อันนี้ประเภทที่2ก็คือเราเรียกว่า growth mindset growth mindset นี่สำคัญนะคะ growth mindset คนคนหนึ่งจะสำเร็จนะก็คือต้องมี mindset ที่แข็งแรง คนที่เป็น growth mindset เนี่ยเขาอยากจะสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีคือเฮ้ยมีคนสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้ามีคนสำเร็จแล้วเราทำ มีคนทำได้แล้วหรือยังทำเฮ้ยฉันอยากสำเร็จแบบนี้ เขาจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ฝึกทักษะไม่เป็นใช่ไหมฝึกเอานะคะ ไม่เป็นใช่ไหมฝึกเอา ฝึกบ่อยๆนะคะ มีทักษะมากกว่าคนอื่นเขา เราก็นำใช้ไปกว่าคนอื่นเขา ค่อยฝึกทักษะวันละ1องศา1องศานะคะ ปีหนึ่งคุณก็365องศาแล้วใช่หรือไม่นะคะ นี่คือ growth mindset นะคะ ไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์นะคะ คนที่มี growth mindset เนี่ยนะคะ เขาจะไม่คิดพรสวรรค์ เฮ้ย คนอื่นเขามีพรสวรรค์เขาโชคดี แต่ฉันนี่แหละพรแสวง แสวงหาในความสำเร็จ แสวงหาในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้คุณเข้าสู่ธุรกิจของฟินโก อันดับแรกคุณต้องปลูกถ่าย mindset ของการเป็นเจ้าของผู้ประกอบการหรือ owner คุณต้อง take owner คุณต้องมีความรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้เจ้าของ เป็นของกิจการ คุณเปิดบิลซื้อสินค้ากับฟินโกในราคา 899 บาท คุณต้องมีจินตนาการหุ้ยฉันลงทุน 8 ล้าน คุณจะเกิดการขับเคลื่อนแล้วนะคะ ลงมือทำค่ะ แต่บางคนหลายคนที่เป็น Fixed Mindset ลองดูลองอย่างขาแย่ๆดูว่ามันจะทำได้ไหมนะคะ 899 นะคะ วางลิงก์ในฐานะ Affiliate Marketing นะในฐานะที่เราเป็น เรียกว่าเป็นทำหน้าที่เพิ่ม User ให้กับองค์กร เพิ่ม User ให้กับ Fingo นั่นแหละนะคะ พอเราไปนะคะแย่ๆไปให้คนนู้นนะคะ คนนี้ก็ไม่เอาคนนั้นก็ไม่เอาเราเริ่มไงคะเฮ้ยนะคะ ความรู้สึกอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนๆเขาที่มีรายได้วันละหมื่นอย่างเงี้ยวันละพันอย่างเงี้ยเราเริ่มอะไรคะเริ่มมีความวิตกกังวล พอเราเริ่มวิตกกังวลขึ้นมาปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เราบอกก็เกิดเลยนะคะเราจะ drop ตัวเราเอง เราก็จะ feed ตัวเราเองจากระบบไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราบอกเฮ้ยฉันเจ้าของกิจการที่มีการลงทุน 8 ล้าน เป็นไงคะ เราจินตนาการเฮ้ยฉันลงทุน 8 ล้านนะในการเปิดบิลซื้อสินค้า นะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณแบบนี้คุณจะเริ่มทำ คุณจะเริ่มค้นหากระบวนการวิธีการที่จะทำให้คุณสำเร็จทำยังไงในเมื่อมีคนทำรายได้วันละหมื่นได้นะวันละหมื่นต้นๆได้นะคะ หรือวันละ50,000ได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน เมื่อเรามีกระบวนการหรือแนวความคิดแบบนี้เนี่ยค่ะคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคะ เราเป็น Affiliate Marketing มีหน้าที่นะคะ ที่จะขยาย User ให้กับแอป Fingo ผ่านตัวแทนร้านเราเพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านค้าออนไลน์ งานออนไลน์ง่ายๆ ใกล้ๆตัวเราเรียนเชิญมาร่วมธุรกิจ Fingo แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์จ้า สวัสดีจ้า